แม่ตักเป็นไร
เอาแม่ตากับยุง
มันบ่ฮู้
เลยเอ้ย
บ่ฮู้ข่าวหรือ
บ่เป็นหยัง
ตายแล้ว
เป็นหยัง
เอ้า ที่ว่าเขาท้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คุณแม่
เอ้ามีซ่อมไหมน่ะ
มีจ้า ฮอดฮอดฮอด
แล้วก็ตำแตงด้วยนะคะ
เห็นปั๊บยาทันทีเลย
ที่สุดแล้วที่สุด
เป็นยังไงเป็นได้เค็มบ่
เดี๋ยวท่านได้ซิม
คุณนายเค็มบ่
มันก็ได้
นั่น เรียกได้สิบ่ได้ค่ะสิบสี่หยดจำไว้โลด ขันน้ำปลาสิบสี่หยดจำไว้เลยจ้ะมันนี่เหลือตำแตงนะคะ ตำแตงฟานเปียกปะวะ ฟานเปียกปะ
จะมาซิมเบิง นี่บอจะมาซิมเบิง
ทำไมเค็มบอก
อืม
เอาว่าเค็มกับเค็มกัน
<laughs>
จำไม่ได้กับแล้วน้ำมานั่งเป็นหมู่พร้อมนะคะ
เอา
กินพร้อมกับค้านบ่
อืมกินพร้อมนะคะ
อืม
บ่กินหรอก
แล้วจะจอยลงใหญ่
ฮะ
จะจอยลงเลย
เอากระจ้อยแล้วเนาะ คนทำงานเนาะเธอ
จะบางทั้งที่ถ้าไปมึงนึงได้หลายแสนบ้าง
โอ้กระไดมา
เขาคือว่าได้หลายกันว่ากันเดียวแต่ซุ้มไปนะว่าเก็บฟังดูยาย
ได้หลายจ้า ได้หลายอยู่จ้า นี่ยังเกาะ
เรา
จะไม่ได้กินแต่เหล้า
ไม่กับข้อเอ้ย แม่หอยแล้วบอกกินเหล้าขาวแล้วกินตะไว
จ้า
ไว้อันนั้นจริง
ไว้ขาวเลย
จ้า
ฮัลโหลครับ ครับ พักกันไม่กินนั่น ตำส้มที่บ้านคุณแม่หอยครับ ที่เจ้าติดตามแล้วอ่ะ
อืม
แม่น
เอฟซีด้วยน่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
หืม ก็ฮ้อนอยู่หรอครับ
อะไรอยู่
บอกไอ้บอกบอกคนให้มันตกห้ำซุ้มตากเขาเลยนะ
จ้า ชนะเลิศเนาะ
เดี๋ยวเราตัวเป็นเจนนี่นะนั่นน่ะ
น้องหอยตัวเป็นเป็น
หืม ดาปัด
ได้แล้วจ้า
เจ๊จะแพทย์งุมแล้วเลยอ่ะ
ได้แล้วจ้า
ครับสองคนนี่เหรอ พักกันมาจากบ้านไอ้พักกันขอบไปบ้านไปเบิ่งเขาทวีพรเห็ดกระทงแล้วมันออกมา บอกครับ ผัวเมียเพิ่นเนาะจากจังไดเพิ่นแยกจังไดกันเพิ่นอยู่กันผัวเมียเพิ่นแล้วแต่แล้วแต่เพิ่นสิจังไดเขาก็ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ ตำแตดนะคะ
ขายอัน ขายน้ำสิบสองไร่ว่าล้าน
ตำแตดนะคะ
ว่าล้านสามล้านสี่ล่ะสิบสองไร่ บ่เราว่าเอามาโปะประตูแล้วมัน
มานั่งแม่มานั่ง
อ่าฮะเดี๋ยวแม่ไปเมียนโคกก่อน